กลับมาติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ คลิปนี้จะนำเสนอเรื่องราวยศใหม่ของพระราชวงศ์เมื่อเปลี่ยนรัชกาลเมื่อมีการผลัดแผ่นดินเกิดขึ้น หากพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้ทรงแต่งตั้งองค์รัชทายาทไว้เรียบร้อยแล้ว องค์รัชทายาทพระองค์นั้นก็เสด็จขึ้นเป็นพ่ออยู่หัวพระองค์ใหม่ได้ทันที ตามธรรมเนียมที่ว่าแผ่นดินจะว่างเว้นพ่ออยู่หัวไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ blockdit.com ด้วยนะครับและก่อนจะไปรับชมรับฟังกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับ จากที่ได้กล่าวมาแล้วครับว่าเมื่อมีการผลัดแผ่นดินเกิดขึ้น หากพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้ทรงแต่งตั้งองค์รัชทายาทไว้เรียบร้อยแล้ว องค์รัชทายาทพระองค์นั้นก็ทรงขึ้นเป็นพ่ออยู่หัวองค์ใหม่ได้ทันที ตามธรรมเนียมราชประเพณี แผ่นดินจะว่างเว้นพ่ออยู่หัวไม่ได้ เพราะงานราชการศึกที่เกี่ยวพันมาจากราชการเก่าก่อนนั้น ต้องดำเนินต่อไปและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเป็นเสาหลักให้แก่พระราชวงศ์และพระสงฆ์นิกรในประเทศครับ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ขึ้นครองราชสมบัติ การนับเชื้อพระวงศ์ทางสายพระโลหิตก็จะย้ายจากสายพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมาเป็นสายของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ในทันที นั่นก็คือการสถาปนาพระราชอิสริยยศใหม่ภายในพระราชวงศ์โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ 1. พระราชบุพการีในพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพอเข้ามาในรัชกาลใหม่นั้น พระองค์มีฐานะเป็นพระชนนีหรือแม่ของพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นพระองค์จะได้รับการถวายพระราชอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ออกนามโดยย่อว่าสมเด็จพระพันปีอันหนึ่งผู้ที่จะขึ้นไปถึงยศพระพันปีหลวงนี้ จะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ว่าเป็นพระอัครมเหสีในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลก่อน และเป็นแม่ของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน ดังในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ที่เคยมีมา คือสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถผู้เป็นอัครมเหสีในรัชกาลที่ 5 นั่นเองครับ เมื่อผลัดแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ถวายพระราชอิสริยยศใหม่ให้แม่ขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 2. พระราชโอรสและพระราชธิดา คือเนื่องจากพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่นี้ล้วนแต่ประสูตินอกเศวตฉัตรทั้งสิ้น ซึ่งการประสูตินอกเศวตฉัตรนั้นก็หมายถึงการประสูติก่อนขึ้นครองราชย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นในรัชกาลก่อน พระราชโอรสและพระราชธิดาเหล่านี้มียศเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้ากันทั้งสิ้น เมื่อเปลี่ยนรัชกาลก็จะได้รับการอวยยศขึ้นเป็นพระเจ้าลูกเธอโดยทันที ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ สมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าชายหญิง พระราชโอรสและพระราชธิดา ชั้นนี้จะต้องประสูติจากพระอัครมเหสีเท่านั้น นั่นก็คือประสูติจากพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินี พระบรมราชเทวี พระอัครราชเทวีเป็นต้นครับ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าชาย เจ้าฟ้าหญิง พระราชโอรส และพระราชธิดาชั้นนี้ จะต้องประสูติจากพระภรรยาเจ้า นั่นหมายความว่ามีแม่เป็นเจ้าหญิงในพระราชวงศ์ตั้งแต่ในชั้นพระวรวงศ์พระองค์เจ้า หรือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าขึ้นไปแต่ไม่ถึงราชินี เช่นพระวรราชเทวี พระวรราชชายา พระวรชายาเป็นต้นครับ พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าชาย พระองค์เจ้าหญิง พระราชโอรส และพระราชธิดาในชั้นนี้ จะประสูติจากเหล่าพระสนม เจ้าจอมมารดา หญิงสามัญชน หรือเป็นหม่อมมาแต่เดิม พระเชษฐภคินี และพระคณิษฐา เจ้านายชั้นนี้ในฐานะที่เป็นพี่สาว และเป็นน้องสาวของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ ก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้าหญิง และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าหญิง ซึ่งตามธรรมเนียมแล้ว สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอและน้องนางเธอ จะได้รับพระราชทานกรมในภายหลัง เป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน เช่นน้องนางเธอในรัชกาลที่ 5 คือสมเด็จเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าหญิงจันทรมณฑล กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ หรือพี่น้องนางเธอในรัชกาลที่ 6 คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้าพาหุรัตมณีใหม่ กรมเทพนารีรัตน์ หรือพี่นางเธอในรัชกาลที่ 9 ก็ได้รับพระราชทานที่กรมหลวงเช่นเดียวกัน หลานเธอที่ไม่ใช่สายตรงในรัชกาลใหม่นี้ มีหลานเธอที่ไม่ใช่สายตรงติดมาตั้งแต่แผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลถึงสองพระองค์ นั่นก็คือพระเจ้าหลานเธอที่ประสูติจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ซึ่งคำว่าพระเจ้าหลานเธอ เป็นคำขยายของคำว่าเจ้าฟ้าวรวงศ์เธอ เพื่อให้รู้ว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์นี้เป็นหลานเธอในพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล แล้วเมื่อเปลี่ยนรัชกาลใหม่ เจ้าหลานเธอนี้ก็จะกลายเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยากิติคุณ ตามฐานันดรศักดิ์แรกประสูติของทั้งสองพระองค์ ดังกรณีที่เคยเกิดขึ้น คือพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา หลานเธอในรัชกาลที่ 5 เมื่อเปลี่ยนเป็นรัชกาลที่ 6 ก็กลายเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา คำว่าพระเจ้าหลานเธอไปขยายคำว่าพระวรวงศ์เธอนั่นเองครับ ยศพิเศษหนึ่งตามธรรมเนียมแล้วจะไม่มีการลดพระราชอิสริยยศของเจ้านายในพระราชวงศ์ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนรัชกาลแล้วก็ตาม คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชอิสริยยศนี้สูงส่งที่สุดของเจ้านายฝ่ายในแล้ว นั่นก็คือได้รับสัปตปฎลเศวตฉัตรหรือฉัตร7ชั้น เสมอเท่าสมเด็จพระบรมราชชนนี และสมเด็จพระบรมราชินีเลยทีเดียว แต่มีความพิเศษสูงไปอีกอย่าง คือใช้คำพระราชบัญชาในการออกคำสั่ง ยศพิเศษ2คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศในอดีตเจ้านายพระองค์นี้ผ่านการเป็นพระวรราชามาก่อน แล้วถึงเป็นพระวรราชาธินัดดามาศในภายหลัง พระวรราชาธินัดดามาศหมายถึงเป็นแม่ของหลานกษัตริย์ผู้ประเสริฐ ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนมาเป็นสมัยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ทำให้พระองค์ย่อมไม่ได้อยู่ในฐานะแม่ของหลานกษัตริย์พระองค์ก่อนอีกต่อไป โดยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพระบรมราชวินิจฉัยเป็นการส่วนพระองค์นั่นเองครับ เรื่องอิสริยยศของพระราชวงศ์ไทยนั้นหากมองอีกมุมหนึ่งก็มีความซับซ้อนพอสมควรนะครับเนื่องจากแต่ละลำดับชั้นของอิสริยยศนั้นมีการแบ่งออกเป็นชั้นย่อยๆอีกเช่นยศเจ้าฟ้ายศพระองค์เจ้าหรือแม้กระทั่งตำแหน่งมเหสีก็ถูกแบ่งออกไปอีกดังนั้นวันนี้จะขอหยิบยกเอาประเด็นของยศของการเป็นเจ้าฟ้าในพระราชวงศ์มานำเสนอกันครับยศของเจ้าฟ้าสามารถแบ่งออกได้เพียง3ชั้นเท่านั้นคือชั้นที่1เจ้าฟ้าเอกหรือชั้นออกพระนามอย่างลำลองว่าทูลกระหม่อมชายทูลกระหม่อมหญิงเจ้าฟ้าชั้นนี้จะเป็นเหล่าพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวที่ประสูติแต่พระอัครมเหสีและพระมเหสีเท่านั้นเช่นประสูติแต่พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพระบรมราชเทวีพระอัครราชเทวีเป็นต้นและยังสามารถประสูติจากพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงได้อีกด้วยครับซึ่งพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงนั้นก็คือพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลก่อนนั่นเองครับเมื่อเจริญพระชันษาขึ้นเป็นพระราชโอรสพระราชธิดาเหล่านี้มักจะได้รับพระราชทานกรมเพื่อตำแหน่งในงานราชการโดยเริ่มต้นที่กรมขุนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงให้พระราชโอรสพระราชธิดาเจ้าฟ้าชั้นเอกทรงกรมเป็นชื่อหัวเมืองชั้นเอกหรือเมืองราชธานีเก่าเช่นกรมขุนพิษณุโลกประชานาถกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยกรมขุนสงขลานครินทร์กรมขุนสุโขทัยธรรมราชากรมขุนนครศรีธรรมราชธรรมรงฤทธิ์เป็นต้นครับชั้นที่2เจ้าฟ้าชั้นโทหรือออกพระนามอย่างลำลองว่าสมเด็จชายหรือสมเด็จหญิงเจ้าฟ้าชั้นนี้จะเป็นเหล่าพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวที่ประสูติแต่พระมเหสีรองเช่นพระอัครชายาเธอพระวรราชเทวีพระวรชายาเป็นต้นหรือประสูติแต่พระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวงซึ่งพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวงก็คือหลานของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลก่อนๆหรือประสูติจากสนมที่เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวราชวงศ์อื่นโดยเมื่อเจริญพระชันษาขึ้นพระราชโอรสพระราชธิดาเหล่านี้มักจะได้รับพระราชทานกรมโดยเริ่มต้นที่กรมขุนเท่ากันกับเจ้าฟ้าชั้นเอกแต่จะทรงกรมเป็นชื่อเมืองชั้นโทเมืองลูกหลวงหรือหัวเมืองชั้นในเช่นกรมขุนพิจิตรเจตจันทร์กรมขุนสวรรคโลกกรมขุนอู่ทองเขตขัตยนารีกรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญากรมขุนลพบุรีราเมศเป็นต้น ชั้นที่3เจ้าฟ้าชั้นตรีหรือออกพระนามอย่างลำลองว่าสมเด็จชายสมเด็จหญิงแต่เจ้าฟ้าชั้นตรีนี้จะไม่ได้เป็นพระราชโอรสพระราชธิดาในพระเจ้าอยู่หัวแต่จะเป็นพระราชนัดดาหรือหลานของพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ ทีนี้หลานของพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องเป็นพระเจ้าหลานเธอหรือหม่อมเจ้าเท่านั้นจะเป็นเจ้าฟ้าได้อย่างไร ก็คืออย่างนี้นะครับ หลานเธอพระองค์ใดที่มีพ่อเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าชาย และมีแม่เป็นเจ้าฟ้าหญิง ลูกที่ประสูติออกมาก็จะเป็นสมเด็จเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้านั่นเองครับ เช่นสมเด็จเจ้าฟ้าชายฉิม ผู้เป็นพระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1พระองค์ทรงอยู่กินฉันสามีภรรยากับเจ้าฟ้าหญิงบุญรอด ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้อง ภายหลังเจ้าฟ้าหญิงบุญรอดไปประสูติพระราชโอรสสองพระองค์ ชาววังออกพระนามหลานเธอว่า สมเด็จเจ้าฟ้าหลานเธอพระองค์ใหญ่ ซึ่งก็คือพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4 และสมเด็จเจ้าฟ้าหลานเธอพระองค์เล็ก คือพระปิ่นเกล้านั่นเองครับ เจ้าฟ้าชั้นพิเศษหรือเจ้าฟ้าตั้ง ก็คือพระราชวงศ์พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ที่พระเจ้าอยู่หัวได้สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าฟ้า โดยส่วนใหญ่มักจะพบกับพระราชวงศ์ชั้นสูง เช่นพระพี่นาง หรือพระน้องนาง ที่ประสูติร่วมท้องเดียวกันกับพระเจ้าอยู่หัว ดังตัวอย่างที่เคยมีมาคือ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1ทรงสถาปนาพระพี่นาง และพระน้องนางขึ้นเป็นเจ้าฟ้าทั้งสิ้น และอีกกรณีก็คือพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิงกัลยาณิวัฒนา เมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าชายอนันทมหิดล ผู้เป็นพระอนุชา เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 พระองค์จึงมีประกาศสถาปนาพระองค์เจ้าหญิงกัลยาณิวัฒนา ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้าหญิงกัลยาณิวัฒนาถือเป็นเจ้าฟ้าชั้นโทครับ จากภาพด้านซ้าย ในวงกลมสีแดงคือพระน้องนางเธอ ในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ถวายตัวเป็นพระภรรยาเจ้าของรัชกาลที่ 5 โดยทั้งสองพระองค์ได้ประสูติพระราชธิดา ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ยังมียศเป็นเพียงพระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้า แต่พระราชธิดาที่ประสูติออกมา ก็เป็นถึงเจ้าฟ้าชั้นเอก เข้ากรณีที่ว่ามีแม่เป็นพระเจ้าภรรยาหลวง จากภาพด้านขวาคือพระราชโอรส พระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 ประสูติจากพระอัครมเหสีทำให้ทั้งสองพระองค์เป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก เข้ากรณีที่ว่ามีแม่เป็นพระอัครมเหสีนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งข้อมาเว็บไซต์ blockdit.com และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ